ตอนนี้แอปเป๋าตังมีหน้าต่างให้เลือกกระเป๋าสุขภาพ เพื่อตรวจ สิทธิ์ในการ ฉีดวัคซีน ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ ตรวจคัดกรองโรคเมตาบอลิก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไร เราเข้าแอปเป๋าตังได้แล้วเราเข้าไปเลือกกระเป๋าสุขภาพ ในการเข้าครั้งแรกเราก็ต้องสมัครลงทะเบียนกับเขาก่อน ตรงนี้ต้องอ่านรายละเอียดของเขาก่อน แต่จะอ่านหรือไม่อ่านก็ต้องกดยอมรับถึงจะใช้สิทธิ์ของเขาได้ การกรอกรายละเอียดส่วนตัวนั้นต้องกรอกให้ถูกต้อง และถ้ากรอกผิดพลาดไม่ถูกต้องขึ้นมาแถบสีฟ้าด้านล่างจะไม่ปรากฏขึ้น แตะที่ปุ่มยืนยันเพื่อยืนยันตนเองใส่รหัสพินให้ถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง จากตรงนี้เราจะได้ข้อความยืนยันตัวตนจากแอปเป๋าตังเข้ามาว่าเรายืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว แต่กรณีที่เรายืนยันตัวตนไม่ได้ ซึ่งเกิดขึ้นได้ยาก เนื่องจากเราเนี่ย ผ่านการ ลงแอปเป๋าตังและยืนยันตัวตนมาก่อนหน้าแล้วในเรื่องของเราชนะ การโหลด คิว อาร์ Code ตรงนี้เดี๋ยวเราผ่านไปก่อน เนื่องจาก คิว อาร์ Code เนี่ยมันมีเวลาหมดอายุอยู่ ฉะนั้นเดี๋ยวเราแตะตรงนี้เพื่อที่จะเข้าไปจองสิทธิ์กันก่อนที่หน้าจอหลัก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรให้เราได้สิทธิ์ใช้กันบ้าง เรามาดูอันแรกเลย ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ ตรงนี้ถ้าเกิดเราเปิด จี พี เอส ไว้ มันก็จะไม่ร้องขอข้ามตรงนี้หน้าต่างนี้ไปเลย ค้นหาสถานที่ตรวจเนี่ย เมนูตรงเนี้ยสามารถเลื่อนลงได้ ยกตัวอย่างให้ชมนะ นวมินทร์โรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่ สถานที่ตรวจบางแห่งก็ยังเป็นการโทรนัดหมายจองคิวกันอยู่ ก็มีบางที่ที่เป็นสถานบริการที่สามารถจองผ่านแอปนี้ได้ เรามาดูอันต่อไปตรวจคัดกรองโรคเมตาบอลิก ทีนี้เมตาบอลิกคืออะไร เราไปค้นหามาให้แล้ว คือภาวะที่เกิดจากการเผาผลาญอาหารของร่างกายที่ผิดปกติทำให้เกิดปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูง เบาหวานและไขมันสูง ก็จะส่งผลให้มีปัญหาต่อหลอดเลือดและหัวใจ เกิดหัวใจขาดเลือดอัมพฤกษ์อัมพาตได้ สิทธิ์ที่เราจะได้รับก็มีสี่ตัว คือโรคเบาหวาน ความดันโลหิต โรคหลอดเลือดในสมอง โรคอ้วน เมนูสถานที่ตรวจรักษาพยาบาล จะมีหลายรายการให้เลื่อนลงได้ สมมติว่าเราเลือกนัดหมายที่คลินิกเวชกรรม ลาดพร้าว ยี่สิบสอง คลินิกนี้สามารถเลือกวันจองได้เองบนปฏิทิน ต่อไปเป็นหน้าต่างที่สามเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน เราต้องการสถานพยาบาลที่เรารู้จักเราสามารถเลือกค้นหาเองได้ ในช่อง เอ่อแว่นขยายนี้พอเราพิมพ์คำว่าศูนย์บริการสาธารณสุขมันก็จะปรากฏออกมาสมมุติว่าเรายกตัวอย่างเลือกมาสักอันนะ เลือกศูนย์บริการสาธารณสุขที่ทุ่งสองห้องตรงนี้เราสามารถเลือกหน่วยตรวจที่เปิดให้บริการได้ด้วยอย่างตรงนี้เราเลือกคลินิกเบาหวานและความดัน อันนี้ศูนย์บริการสาธารณสุขห้าสามแล้วก็ตรวจโรคทั่วไปเราเลือกได้หมด ในสามรายการกำหนดวันปฏิทินนัดหมายตัวสีดำเรากำหนดได้ สมมุติยี่สิบเก้ามีนาเวลาถูกกำหนดไว้ให้เป็นแปดนาฬิกาแปดโมงเช้านะอ่านดูรายละเอียดให้ถูกต้องอีกครั้งแต่ตรงนี้ก็คือยืนยัน นัดหมายสำเร็จกลับไปดูหน้าหลักแล้วดูรายละเอียดอีกครั้งเลื่อนลงเลื่อนลงอ่าเราจะเห็นหน้าหลักแล้วก็มีรายละเอียดการนัดหมาย เข้าไปดูได้จากจองนัดหมายเรียบร้อยแล้วเราก็มาสร้าง คิว อาร์ Code กันโดยเราสามารถใช้ คิว อาร์ Code แทนบัตรประชาชนได้แต่เนื่องจาก คิว อาร์ Code มีหมดอายุเราควรจะโหลดที่โรงพยาบาลทีนี้เรามีเหตุจำเป็นที่จะต้องยกเลิกนัดเราจะทำยังไง เราก็ต้องเข้าไปที่หน้ารายการแล้วก็ จะเห็นว่ารายการตรงนี้ที่เราเคยนัดหมายแล้วมีรายการตรงนี้ได้หายไปแล้ว แสดงว่าตอนนี้เราได้ยกเลิกการนัดหมายทั้งหมดแล้วตรงนี้เป็นข้อมูลความรู้ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพและประกันสังคมนะ สามารถเข้าไปอ่านเอาเองได้